สมาชิกใหม่ครับพี่น้อง แม่ซาโลเล่ครับ เลือดเกือบ 100% ครับ ลูกออกมาเป็นกระทบครับ บราห์มันแดง เพศผู้ครับ เพศตัวผู้ รูปร่างโครงสร้าง แข้งขาถือว่าใช้ได้ครับ หนังหนาดี ดีใจครับมื้อนี้ ได้ผลผลิต ได้สมาชิกใหม่ แม่ก็อยากหวงลูกครับ เป็นเรื่องปกติของสัตว์ครับ ก็เป็นห่วงลูก เข้าใกล้บ่ค่อยได้ครับ ต้องระวัง เป็นบางโตครับ งัวบางโตก็แม่บ่ค่อยหวงครับ บ่ค่อยดื้อครับ ให้จับให้ดูแลลูกง่ายครับ แต่บางโตก็ยากครับ แต่ว่าโตนี้ออกมาก็กินนมได้ครับ กินนมเหลืองนมแรกได้ ถือว่าดีครับ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของลูกงัว งัวบางโตหลายๆ คอก ที่เคยเห็นก็คือ กินให้นมลูกยากครับ หัวนมใหญ่ครับ หัวนมใหญ่ก็กินยาก ก็ต้องได้เอาเข้าซองครับ ได้มีการรีดนม มีการจับใส่ปาก อันนั้นก็เป็นความลำบากของเกษตรกรชาวนา พวกชาวสวน พวกเลี้ยงงัวครับ อันนั้นก็คือเป็นลำบากอีกทีหนึ่ง แต่คันโตใดกินได้ครับ คือแม่นี่ก็ให้ลูกกินนมได้ดี ก็ถือว่าสะดวกง่ายไปครับ ครับ คลิปนี้ก็มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งลูกงัวครับ คลอดมื้อเช้านะครับ ประมาณตี 5 ครับ ตี 4 ตี 5 ครับ ครับ ก็เบิ่งให้ ครับ สวัสดีครับ